สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone นะครับสำหรับตอนนี้นะ mini set ใหม่ก็ออกมาแล้วแล้วก็ได้เวลากำเนิด deck ใหม่กันขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เลยนะครับ deck แรกที่เราจะใช้การ์ดจาก mini set เป็น key หลักก็คือฮันเตอร์นะครับหมูเด้งนะครับบวกกับหน้ากากเดวิลซอนั่นเองนะครับ หน้ากากเดวิลซอคือการ์ดเวทมนต์ร่ายแปดที่จะเปลี่ยนค่าพลังของ minion หนึ่งตัวเป็น แปด แปด และมอบบุกทะลวงให้กับมันนะครับ ซึ่งเราจะเอามา combo กับหมูเด้งนะครับ เอามาเก้าแปรสภาพ สับการ์ดใบนี้มีความสามารถครับ เสียงสุดท้าย สับการ์ดนี้เข้า deck โดยเก็บผลพิเศษไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนพลังของมันเป็น แปด แปด และมีบวกทะลวงให้มันแล้วนะครับ เอามาเก้าแปรสภาพของเราต่อจากนี้ที่เราจั่วขึ้นมานะครับ ทุกครั้งนะครับก็จะมีกลายเป็น แปด แปด ตีเข้าหน้าได้ก็คือกลายเป็นเดวิลซอนั่นเองนะครับ และแน่นอนเมื่อเป็น minion ค่าได้หนึ่งแล้วก็มีอาวุธร่ายสามอย่างเบ็ดตกปลาครับ หลังจากฮีโร่เราโจมตีเรียก minion ค่าได้หนึ่งจาก deck เราหนึ่งตัวออกมา และใน deck ของเรานะบอกไว้เลยมี minion แค่ตัวเดียวนะคือเอามาเก้าแปรสภาพนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น การันตีนะครับทุกครั้งที่เอาอาวุธที่ตีนะครับหรือ ใช้การ์ดค้นพบค้นหาจากใน deck หรือการ์ดจั่ว minion ครับการันตีจั่วได้เอามาเก้าแปรสภาพขึ้นมือแน่นอนครับ และหลังจากที่เราใช้การ์ดหน้ากากเดวิลซอใส่มันไปแล้วด้วยเนี่ยยิ่งจะทำให้เราได้โจมตีแปดแบบฟรีๆทุกครั้งที่จั่วมันได้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็เน้นเนี่ยครับตัวนี้เป็นตัวหลักครับของ deck นี้นะส่วนที่เหลือก็จะเป็นเวทมนต์ต่างๆ ในการค้นพบ เอามาเก้าแปรสภาพขึ้นมาและ การ์ดทำ damage ล้างบอร์ด ต่างๆนะครับ ที่เหลือนะเป็นตัวเสริมนะครับอย่างศรกระจายยิงสองแต้มใส่ศัตรูสามตัว หรือจะเป็นการ์ดร่ายสามพันธวิญญาณยิงสามแต้มให้ minion ถ้ามันตายเรียกหมาป่าสามสองที่มีจู่โจม ร่ายสี่ลีลาพยาพยาหมาป่านะครับเลือกหนึ่งอย่างยิงสี่แต้มให้ฮีโร่ศัตรูหรือเรียกหมาป่าสามสองจู่โจมออกมาสองตัว ร่ายห้ากลิ้งงับดับชีพร่ายห้าทำลาย minion ศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็สร้างความเสียหายเท่าพลังโจมตีของมันโดยสุ่มแบ่งกันระหว่างศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะร่ายหกนกยักษ์พิโรธ เลือกศัตรูหนึ่งตัวเรียกนกสามสามที่มีคงกระพันขณะโจมตีสองตัวออกมาโจมตีมันนะพวกนี้ในการ เคลียร์บอร์ดช่วงต้นนะครับแล้วก็แอบทำ damage ด้วยนะครับโดยการทำลายบอร์ดแล้วได้ minion สาม สอง หรือ สาม สาม พวกนี้ออกมาตีในช่วงต้นเกมนะครับ หมดแล้วประมาณนี้นะครับลุยกันเลยง่ายๆ ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ at The Hunt Shop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
เร็กซ่าพบกับ
เจอกับเดทไนท์
เจ้าจะรู้จักความทรมานที่แท้จริง กรงเล็บและขมเขี้ยว
ออกไป จั่วการ์ดมาโอเค จบ turn ไปก่อนนะครับ อ้าวลงมาแล้วยังไม่ใช้นะครับใช้เพื่อนปูปะก่อนแล้วกัน จบ turn ครับเพื่อนปูปะก็การ์ดเวทนะครับรับเพื่อนร่วมทางสามใบขึ้นมือมา
จับตามองเส้นขอบ
โจรสลัดบริเทิลโบนสบายสบายครับร่ายสามไป พันธะวิญญาณครับฆ่าทิ้ง
เสร็จแล้ว
ออกมาแล้วสามสอง ลงหอคอยผูกวิญญาณลงมา ไม่มีปัญหา ตีหน้าครับจบ turn ยานอวกาศซะด้วยนะครับ deck นี้ก็จะแพ้นะครับสำหรับ deck ที่มีการทำลายบอร์ดโดยการเปลี่ยนสภาพเอามาเก้าไปสภาพของเราให้กลายเป็น minion ตัวอื่นพวกนั้นนะเราจะแพ้ รูปปั้นนำทางลงมา อ๋อเสก minion ครับมาช่วยสู้ อาผ่านไปซี่ ก็ลงมาครับไม่ได้กลัวครับเราตีเข้าหน้าอยู่แล้วอุ้ย สามสองสามไม่เอาครับลงนี่ดีกว่า ตี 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 ตีแล้วกดยิง <laughs> ตุ่มต่ำตุ่มตามนะครับ เอายังไม่ได้ เอาได้การขึ้นมือไปนะครับการ์ดจากคลาสเรา ใช้ระเบิดศพนะครับฆ่ามินเนี่ยนเราซะ อือหือ เรียกหมาป่าออกมาสองตัวแล้วก็ยิงหน้าครับจบ turn เหลือเก้านะครับ
ชอบเล่นกับไฟไหมจ๊ะ
จอมเวทไฟคลั่ง ลงมา การ์ดกับดักเผานะครับหนึ่งทั่วสนาม ใช้เหรียญนะครับเผาอีก
ซิตาเดลยืนหยัดมั่นคง
บาลอนซิฟฟอนเลนลงมา ไม่เป็นปัญหาครับเอานี่ไปกิน จบ turn ครับบุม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 นะครับ ยังไม่ได้เห็นการ์ดหน้ากากเลยนะครับ ลงครับ ยานอวกาศ ตีฆ่าแมงมุมเรานะครับแมงมุมก็ได้โอ้โห ทำลาย minion หนึ่งใบพวกพ้องได้รับค่าพลังโอ้โห ลงเลยเหรอ ไม่เอาครับนี่ดีกว่าอ๋อเด้งขึ้นมือนะครับ แล้วก็ไล่แปดครับลงตัวนี้ไป
แม้เจ้าไม่กลับ
เสียดายไม่ยอมตาย แต่ก็ไม่รอดครับ ตีนะ ชนะอยู่ดีนะครับยังไม่ได้เห็นหมูเด้งเลยโถ่เอ้ย เจอกับ
พบกับอารันนา
ดีมอนฮันเตอร์
ข้าจะปกป้องชาวเราด้วยตัวเอง
กรงเล็บและขมเขี้ยว
ออกไปครับเก็บไว้แต่กลุ่มก้อนแมงมุมพอ อ่าฮะ เวทล้วนๆนะครับบนมือเรา ดีมอนฮันเตอร์สายไหนนะสายตีละมั้ง
เวลาไม่พอแล้ว
ลงมารสงครามลงมานะครับ ก็ลงมา เราจั่วก่อนเลยครับ หมูเด้งกับเวทอีกหนึ่งใบนะครับจบ turn นะครับ ก็อาจจะเจ็บนิดหน่อย การ์ดเคลียร์ไม่ขึ้นมือนะครับถ้าได้ พันธวิญญาณมาจะดีมากนะครับตัวนี้ได้แต่การ์ดสร้างบอร์ดนะครับ อือหือ turn หน้ายิงเราหกเลยเหรอ เอาหมูเด้งลงมาก็ไม่เท่าไหร่ อ่ะอย่างน้อยก็เจ็บน้อยลงสามนะครับ แล้วก็ได้สัตว์มาสามตัว ได้มินเนี่ยนที่อยู่ติดกันเป็นพลังโจมตีบวกหนึ่งด้วย ส่งสัตว์ประหลาดวิปลาสลงมานะครับลงมาปุ๊บก็ค้นพบการ์ดพลังมืดนะ ค่าไร หนึ่งใบนะครับ ค่าไรสามใช่ไหม ตีหน้าเราแล้วก็ตัวนี้จะกลายเป็นสามสองนะครับ หรือเปล่า ลงมาสองตัวนะครับมา ไม่มีปัญหา โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะใบนี้นะ เราลง ลงครับ ลงหมูเด้งกับหมาน้อยลงมานะครับ เธอหน้าถ้าเขาไม่เคลียร์เราจะใช้หุ่นบังคับ ใบนี้มันเคลียร์ไม่ได้ผมเลยไม่ใช้นะครับ turn สี่มีหุ่นบังคับอารวาสให้เลือกใช้นะครับหรือจะเป็นนักขย่ำทำยอดก็ได้ ได้มาจากแมงมุมนะครับ
เวลาไม่พอแล้ว
สับระเบิดเข้า deck เรานะครับก็เท่านั้นไม่เป็นไร เข้ามา โอ้โห ว้าว ตีหน้าแข่งกับเขาเลยเหรอ มาดิ <coughs> เจ็บมาอีกสิบเอ็ด สิบสอง เกินเจ็ด เขาก็อาจจะเสียก็ได้นะเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็น deck อะไรนะครับอาจจะคิดว่าเป็น deck ที่เราจะ buff minion บนบอร์ดก็ได้นะบวกสองบวกสองทุกตัวอย่างเงี้ยเขาก็จะกลัวได้นะครับ กลายเป็น สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดได้ถ้าเขากลัวนะ แต่ถ้าเขาไม่กลัวก็แล้วไปครับ เธอหน้ามีสอง choice นะครับคือการใช้กลิ้งงับดับชีพรับค่าตัวนี้แล้วก็ให้มันยิงแบบสุ่มนะครับห้าแต้มใส่ศัตรูนะครับหรือจะเป็นการใช้สอนกระจายบวกกับสวนป่าปีนป่ายนะครับในการ เคลียร์บอร์ด
เวลาไม่พอแล้ว
คนพบเวทเฟลขึ้นมือไปนะครับหนึ่งใบ เธอหน้ายิงหกนะครับแบบสุ่ม พลังฮีโร่ เอ้า ตีมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่ได้ตีนะครับแจ๋วเลยดิ เอาบอร์ดมาแล้วก็ตีคืนไปจบ turn ครับ ค้นพบการ์ด fail ขึ้นมือนะครับ ใช้ ซี ซี จี รับการ์ดโบราณขึ้นมือไป บวกความโจมตีบวกหนึ่งฮะ ลงมาสงครามอีกหนึ่งตัว ตีทิ้งอย่างนั้นเหรอโอเค อุ๊ยยิงอีกแล้วยิงสองยิงสี่ว่ะ หมาป่าออกมาสองตัวครับ ฆ่าไปหนึ่งตัว ตีหน้าหนึ่งจบ turn เขายังไม่ได้ฆ่าอามาเก้าไปสภาพเราเลยนะครับ เทิร์นหน้าเราใช้หุ่นบังคับได้อีกรวมทั้งพื้นที่สวนป่าปีนป่ายอีกครั้งนะครับ เอายังไงสิพ่อหนุ่มแต่ turn แปดเราก็มีแล้วนะหน้ากากเดวิลซอนะครับ สำหรับใส่ให้กับเอามาเก้าแปรสภาพ แบตเตอรี่ผสานเฟลลงมาฮิวตัวเองสาม
เวลาไม่พอแล้ว
จิตวิญญาณทีม บวกพลังโจมตีแล้วตีหน้าเราโอเค ตีหน้าเราห้าเลยนะครับ ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว ฆ่าครับเสกแมง รายสี่ลงหมา ตีหน้าจบ turn เหลือเก้า turn หน้าเราสามารถจบได้หลายแบบเลยนะครับทีนี้ หกนี่ก็ได้นะครับหกแต้มยิงนี่อีกเป็นแปดแต้ม นี่แปดล้วนๆนะครับใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป พูดง่ายๆเขาต้องเคลียร์บอร์ดด้วยแหละนะครับตอนนี้เจอหมาเราสามสาม นะเพราะว่าหุ่นบังคับอาราว่านี่จะเรียกสุนัขออกมาหกตัวนะครับถ้าตัวไหนเนี่ยที่ไม่ได้ลงนะครับก็จะเป็นบวกหนึ่งหนึ่งให้กับตัวที่อยู่บนสนามแทนนะครับ ลงมาได้แค่สี่ตัวอีกสามตัวไม่ได้ลงก็เลยบวกสามให้กับไอ้หมาพวกนี้ คนเพลเวทเฟลขึ้นมือไป
เวลาไม่พอแล้ว
แรปเตอร์ออกมาสามตัว โอ้ยมันฆ่าว่ะ อือหือ เราตีหน้าสาม เหลือแปด ใบนี้ตีอีกหก ยิงธนูใส่ เรียบร้อยครับผมโหยังชนะอยู่อะ <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บยังไม่ได้ใช้อีกแล้วหน้ากาก
เร็กซ่า
<laughs> please
พบกับทิรันดา
ข้าจะไม่มีวันหลุดพ้น และเจ้าก็เช่นกัน
กรงเล็บและขมเขี้ยว
มา เจอกับเมดบ่อยเกินนะจนผมต้องเพิ่มงูเข้ามาในเด็กนะครับงูพิษเนี่ย จบเทิร์นครับ สองมานามันคือ sentry ไม่ใช่ครับดูนก <laughs> โอเคดูนกไปครับ นี่เลย ลงมาก่อนนะครับสวนป่าปีนป่าย ผงาดในเงามืดค้นพบเวทมนต์หนึ่งใบในเด็กขึ้นมือ หมูเด้งมานะครับไม่สนนะ ยิงก่อนละบอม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  เบ็ดตกปลาคู่ใจนะครับตีเจ็บไปแล้วก็เสกมาหนึ่งตัว อือหือ เอากาขึ้นมือมา โหมีตัวต่อโกริชิด้วยว่ะ เจ็บหนึ่งครับ ปลาสดวันนี้ ปืนใหญ่โปรตอนนะครับค่า ผ่านไป มาแล้วตัวฮิวนะครับ ให้ฮิวเหรอ ไปฮิวก็ได้ไป ลายแปดอยู่บนมือแล้วนะแจ๋วแจ๋วเลย จั่วการ์ดโปรโทสองใบนะครับ เซนที่มาอีกตัว ลงมา โอ้ ลงมินเนี่ยอีกตัวก่อนนะ การ์ดค่าไล่หนึ่งที่เราเคยไล่อย่างนั้นเหรอซ่อนตัว
ข้าวาง
ตีหน้าไปสิ มีหมูเด้งขึ้นมือสองใบแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คิวไป ขุดขึ้นมาใหม่นะครับไม่มีปัญหา
เริ่ม การทำลายล้าง
ตีหน้าได้ที่ไหนโธ่ หมูเด้งเข้าเด็กว่ะ อือหือลงมาปูริชิ ได้ฮิวอีกแล้ว ค้นพบการ์ดนะครับ เอาอะไรมาดีดูนกดีกว่า เบ็ดตกปลาตีมา ฮิวไปสิ จบเทิร์นครับ เป็นการอ้าวมาแล้วนะครับรายสิบ ของดีของครอบครัว อุ๊ยโลศักดิ์สิทธิ์ซะด้วย ตีหน้าเราครับตีมา อือหือ
เราถูกทำลาย
ตี ตีเอาบูเด้งออกมา
เพื่อชาวมอกนาทาว
ยังเนาะ จบเทิร์นครับ ปืนใหญ่โปรตอน
เราจะรับใช้ไปทั่วกัน
ตัวใหญ่มาก โอ้โหไม่ต้องเจ็บสิบเลยเนี่ย จำเป็นแล้ววะ
เพื่อชาวมอกนาทาว
โอ้ยไม่อยากเจ็บเลยว่า อืม แพ้แน่ๆเลยเจอเยอะยุสองใบอย่างเงี้ย อืม ตายไปซะ
เราคือเสียงแห่งไอเออร์
จั่วนี่มา
ข้าอาบแสงสนธยา
ตายครับ โอ้ยได้เห็นหมูเด้งแล้วนะครับแต่ตายนะครับ
การหลอมรวมเสร็จสิ้น
เจอยั่วยุอ่ะ อาวุธเราต้องตีด้วยนะเพื่อเรียกหมูเด้งออกมา มีแคริเออร์อีกเรียบร้อยเลยวะ ยังสู้ meta ไม่ได้นะครับนี่ยังถือว่าเป็น meta อยู่นะสำหรับโปรทอสนะไม่มีการ์ดใหม่ใดๆนะครับเหมือนเดิมทุกอย่าง
เร็กซ่าพบกับอันฮิลเดอร์
เวทีแสดงคือสนามรบ
เออเหรอ มือไม่ค่อยดีเลย
กรงเล็บและขมเขี้ยว
ไม่เอาสักอันเลยนะครับ ก็ดีกว่าตะกี้หน่อยหนึ่ง จั่วสัตว์มา
เพลงร็อกเป็นอมตะ
ได้แกะรอยขึ้นมือ เด็กอะไรก่อน แกะรอย ไร่เสีย เธอหน้าเล่นอะไรอะ หมูเด้งลงมา จัวมินเนี่ยนยั่วยุ อ๋อ เพื่อนปูปะไปนะครับ จบเทิร์น อือหือ มิชาครับกับฮัฟเฟอร์ ตีหน้าจบเทิร์น ทำลายฮัฟเฟอร์เราทิ้งนะครับ จุดสูงสุดใหม่เพิ่มมานะเทิร์นหน้าก็จะลงแล้วนะครับ อือหือ จั่วหมูเด้งมา ไม่เท่าไหร่นะหมาสองตัวหมูเด้งดีกว่า ตีหน้าจบ turn ครับลงมาแล้วนะ ของดีของเขา อ่ะตัว minion อีกนะครับ ยังไงเนี่ย เพิ่มเกาะ ฮัลโหลครับ อ่านั่งเล่นเกมเหมือนเดิมครับอัดคลิปไปด้วย เออ อ๋อครับได้เลย ครับ อือหือ ตีหน้าดิ ค้นพบการ์ดมา สวนป่า หุ่นทดสอบ เพิ่มเกาะอ๋อฮะ อย่างนี้ก็แจ๋วดิ แปลงร่างหมูเด้งไป เจอหมูเด้งกูดิเออตายไปซะ ปรับประเบ จบลงไปแล้วนะผมสุดท้ายก็ได้เห็นหมูเด้งด้วยนะครับตอนสุดท้ายแต่ไม่ได้เห็นมันออกมาเรื่อยๆด้วยอาวุธของเรานะครับแค่ buff มันแล้วก็ตีเข้าไปนั่นเองหลังจาก buff แล้วหลังจากนี้นะถ้าหมูเด้งมันตายนะครับกลับเข้า deck เราสามารถตีแล้วก็เสกออกมาได้เลยนะครับด้วยเบ็ดตกปลานะครับประมาณนี้สำหรับ deck นี้นะครับเป็น deck meme นะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเอาไว้เล่นขำๆลอง deck ใหม่นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ